เมล ร็อบบิน จากจุดต่ำสุดสู่การเป็นผู้พูดระดับโลก สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเมล ร็อบบิน หนึ่งในนักผู้สร้างแรงบันดาลใจที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก และผู้เขียนหนังสือขายดีระดับโลก ย้อนกลับไปในปี 2008 เมล ร็อบบินอยู่ในช่วงชีวิตที่ย่ำแย่ที่สุด เธอตกงาน มีหนี้สินท่วมตัว ดื่มหนัก และซึมเศร้าอย่างหนัก ทุกเช้าเธอจะกดปุ่มเลื่อนนาฬิกาปลุกซ้ำและซ้ำเล่า ไม่มีแรงจะลุกจากเตียง แต่แล้วในคืนหนึ่งเธอได้เห็นโฆษณาจรวดนาซาที่กำลังนับถอยหลังก่อนปล่อย 5 4 3 2 1 จากจุดนั้นเอง เธอได้ค้นพบเทคนิคที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล นั่นคือกฎ 5 วินาที เทคนิคนี้ง่ายมาก เมื่อไหร่ที่คุณต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ลังเล ให้นับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วลงมือทำทันทีไม่ต้องคิดมาก เมลเริ่มใช้เทคนิคนี้ทุกเช้า เมื่อนาฬิกาปลุกดัง เธอจะนับ 5 4 3 2 1 แล้วลุกขึ้นทันทีโดยไม่กดเลื่อนปลุก นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เธอเริ่มใช้เทคนิคนี้กับทุกเรื่องในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การโทรหาลูกค้าหรือการทำงานที่ยาก ทุกครั้งที่สมองพยายามหาข้ออ้างเธอจะนับ 5 4 3 2 1 แล้วลงมือทำทันที จากจุดนั้นชีวิตของเมลค่อยๆดีขึ้น เธอเริ่มงานใหม่ในสายกฎหมาย ก่อนจะค้นพบว่าเธอมีพรสวรรค์ในการพูดในที่สาธารณะ ปี 2011 เธอได้ขึ้นพูดบนเวทีเท็ดเรื่อง How to Stop Screwing Yourself Over ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในวิดีโอเท็ดที่มีผู้ชมมากที่สุดตลอดกาล เมลเริ่มแบ่งปันเทคนิค 5 วินาทีผ่านการพูดในที่ต่างๆ จนกระทั่งปี 2017 เธอได้เขียนหนังสือ The 5 Second Rule ซึ่งกลายเป็นหนังสือขายดีทันที ปัจจุบันเมล ร็อบบิน กลายเป็นหนึ่งในนักพูดที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก มีผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียหลายล้านคน และวิดีโอของเธอมียอดวิวรวมกันมากกว่าพันล้านวิว สิ่งที่น่าสนใจคือ เมลไม่เคยอ้างว่าเธอมีพรสวรรค์พิเศษ เธอเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง แค่ต้องกล้าที่จะลงมือทำ เมลสอนว่าความกลัวและความลังเลจะอยู่กับเราเสมอ แต่เราไม่จำเป็นต้องฟังมัน เราแค่ต้องนับ 5 4 3 2 1 แล้วลงมือทำ ก่อนที่สมองจะหาข้ออ้างมาหยุดเรา บทเรียนสำคัญที่สุดจากชีวิตของเมล โรบินคือ การเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ บางครั้งแค่ 5 วินาทีก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนทิศทางชีวิตของเราได้ หากคุณกำลังรู้สึกติดอยู่ในชีวิตลองใช้กฎ 5 วินาทีดู นับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วลงมือทำในสิ่งที่คุณรู้ว่าควรทำ อย่ารอให้พร้อมเพราะความพร้อมจะไม่มีวันมาถึง จากเรื่องราวของเมล เราได้เรียนรู้ว่า ไม่มีใครประสบความสำเร็จโดยที่ไม่เคยล้มเหลว สิ่งสำคัญคือการลุกขึ้นและลองใหม่ทุกครั้งที่ล้ม ขอบคุณที่รับฟัง พบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณค่ะ